สามสองหนึ่งไป
สวัสดีค่ะทุกท่านลุ้นรับจับรางวัลใหญ่กับเราค่ะสั่งปุ๊บลุ้นรับรางวัลใหญ่กับการจับรางวัลครั้งที่ หก ในวันนี้นะคะประจำเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะและตอนนี้ผู้ที่ได้ส่งคูปองเข้ามานั้นนะคะคูปองเราพร้อมแล้วเรียบร้อยผู้โชคดีในเครือก้าวหน้าของเราจะเป็นใครนั้นรอรุ้นได้เลยทีเดียวค่ะและตอนนี้นะคะจะบอกเลยเลยว่ารางวัลของเรานั้นรางวัลใหญ่เป็นตู้เย็นหนึ่งรางวัลเลยทีเดียวค่ะใหญ่จริงๆใหญ่มากๆและเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกสี่รางวัลนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะจับรางวัลห้ารางวัลด้วยกันค่ะผู้ที่จะมาจับรางวัลให้กับผู้โชคดีวันนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณน้องกิรณาค่ะผู้ จัดการนะคะฝ่ายจัดซื้อค่ะของซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราเองนะคะสวัสดีค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะทำการหมุนกงล้อรางวัลนะคะเพื่อจะมอบรางวัลสี่รางวัลแรกก่อนค่ะสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะสี่รางวัลเราจับมาทีเดียวเลยนะคะเอาละค่ะเปิดตู้แล้วเรียบร้อยนะคะลุ้นกันค่ะลุ้นกันค่ะตอนนี้ คุณน้องกิรณาก็จะเป็นผู้ที่จะจับรางวัลให้กับผู้โชคดีของเราทั้งสี่ท่านในวันนี้นั่นเองนะคะลุ้นรับจับรางวัลใหญ่กับเราค่ะกับการซื้อออนไลน์ Sunee Supermarket ของเรานั่นเองนะคะได้มาแล้วค่ะสี่รางวัลเลยนะคะสี่รางวัลเลยดูซิว่าจะมีซ้ำหรือเปล่านะคะท่านแรกค่ะท่านแรกของเรานะผู้โชคดีค่ะโอ้คนใหม่ไม่เคยเห็นเลยนะท่านนี้นะคะนางสาวนฤมลคงมั่นค่ะจากอสร นี่เลยค่ะไม่รู้ว่าอสรจากที่ไหนนะเดี๋ยวเช็คอีกทีนึงเป็นรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะหนึ่งเป็นโรงโรงงานใช่ไหมคะโอเคนะคะท่านแรกได้ไปแล้วค่ะท่านที่สองค่ะจับต่อเลยนะคะผู้โชคดีจากขนส่ง เค แอล เอส คุณมโนรมปาทองคำอันนี้จากไหนคะพี่น้อง เคอ๋อโรงงานเหมือนกันเหรอคะอ๋อโภคภัณฑ์ค่ะจากโภคภัณฑ์นะคะโชคดีมากเลยค่ะได้เครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหนึ่งรางวัลนะคะ
อสรนี่ก็น่าไก่สด
และ รางวัลที่สามค่ะรางวัลที่สามของเราค่ะผู้โชคดีจากฝ่ายบัญชีไม่รู้บัญชีจากไหนนะคะ คุณ วิมลปราบจันดีค่ะ คุณวิมลปราบจันดีจากบัญชีนะคะเดี๋ยวเช็คอีกทีว่าบัญชีจากไหนนะคะได้รับอีกหนึ่งรางวัลสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะและคนสุดท้ายค่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหนึ่งรางวัลยังไม่ซ้ำเลยนะคะมือดีมากเลยค่ะยังไม่ซ้ำเลยค่ะ จาก เค พี พี อีกแล้วค่ะได้มาแล้วนายเมืองทองสุพรม นี่ เค พี พี สองรางวัลแล้วนะคะวันนี้ และตอนนี้ค่ะมาลุ้นกันต่อกับรางวัลใหญ่ของเรานะคะ ตู้เย็นหนึ่งรางวัลใหญ่สุดบิ๊กบึ้มและผู้ได้จับให้ในวันนี้นี่เลยค่ะ คุณน้องกิรณาคนเดิมคนเดียวคนเดิมคนสวยของเรานี่นะคะลุ้นค่ะลุ้นค่ะอื้อหือคันลนแบบสามสิบแปดรอบกันเลยทีเดียวนะคะตอนนี้ และผู้โชคดีหนึ่งเดียวคนนั้นอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะหวังว่าคงจะไม่ซ้ำไม่ซ้ำแค่นามสกุลก็ไม่ซ้ำแล้วค่ะวันนี้โอ้โหสุดยอดมากมือดีมากจริงๆค่ะวันนี้ไม่มีจับซ้ำเลยนะคะและผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลใหญ่ของเราเป็นตู้เย็นหนึ่งรางวัลค่ะมาจากไก่สดนะคะไก่สด ผลิตเฟอร์เกอร์นะคะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะนี่แผนกค่ะ ได้แก่คุณวลุนเต้าทองแสดงความยินดีด้วยโชคดีมากๆโชคดีสุดๆเลยทีเดียวนะคะดีใจไก่สดด้วยนะคะแหมได้รางวัลใหญ่อีกแล้วเป็นครั้งที่สองสำหรับก็ได้วันนี้ต้องขอบคุณนะคะพี่น้องกรินามากเลยนะคะหัวหน้าจัดซื้อของซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราเองที่มามอบรางวัลให้กับทุกท่านในวันนี้นะคะอยากเป็นผู้โชคดีทั้งห้าท่านนี้นะคะก็อย่าลืมช้อปปิ้งกันเยอะๆที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราในเครือก้าวหน้าพนักงานเราที่จะได้รับรางวัลพิเศษพิเศษแบบนี้ค่ะสั่งปุ๊บลุ้นรับรางวัลใหญ่รางวัลต่อไปจะเป็นใครนั้นติดตามกันได้ในการจับรางวัลครั้งต่อไปนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ